สวัสดีครับพบกับช่อง Lovely Home นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับท่านที่หลายๆท่านที่รักในการทำงานไม้นะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าใจว่าการโป๊การอุดการอะไรเขาใช้อะไรกันนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้เป็นสูตรดินน้ำนะครับเรียกดินน้ำนะ ก็มีดินสอพองนะครับ เทไปเลยนะ กิโลละสิบบาทเองครับดินสอพองนะ ราคาไม่แพงนะครับ นี่ครับผมผสมมาสักแค่นี้แล้วกันนะ จากนั้นนะครับเราก็ เจาะเป็นบ่อไว้ นะ เสร็จแล้วนี่เลยครับน้ำยาวานิชนะครับ หาซื้อได้ตามร้านวัสดุทั่วไปอ๋อดินสอพองก็หาได้ตามร้านวัสดุทั่วไปนะครับมีทุกร้านแหละครับ ก็ดินสอพองสักประมาณนี้นะครับประมาณฝ่ามือเนี่ยผมก็ผสมน้ำยาวานิชไปสักฝาหนึ่งแล้วกัน นะครับ ถ้าใส่มากมันจะแข็งครับเวลามันเซ็ตตัวแล้วจะแข็งขัดยากหน่อย นะถ้าใส่น้อยมันก็จะไม่ค่อยยึดเกาะ นะครับจากนั้นน้ำครับ เติมน้ำเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆตะล่อมมานะครับ ตะล่อมเหมือนเหมือนตะล่อมปูนเนี่ยนะครับ นะครับแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำไปนะครับ นะครับถ้ามันข้นไปก็เราก็ค่อยๆเติมน้ำเข้าไป นะครับถ้ามันหนืดไปเราก็เติมน้ำได้ครับ เอาแค่ไหนเราก็เลือกเอาตามนั้น สูตรนี้จะเป็นสูตรแห้งช้านะครับ ถ้างานรีบๆก็ ใช้อีกสูตรหนึ่งได้เดี๋ยววันหลังผมจะมาทำให้อีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็นสูตรเอ่อรู้สึกว่าจะเป็น นะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับถ้าเป็นสูตรแห้งเร็วนะจะเป็นสูตรชะแลกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเราไม่รีบนะครับเราทำงานตัวเองเนี่ย ทำวันละนิดวันละหน่อยนะผมว่า สูตรนี้แหละโอเคแล้ว มันแห้งช้าดีนะครับไม่งั้นสูตรนู้นมันจะเร็วมากทำไม่ทัน เนื่องจากว่าเราบางทีเราอาจจะยังไม่ชำนาญพอ นะทำตรงนี้ของใจไปเก็บกลับมาเก็บมาอีกอ่าวนไปวนมาอยู่งั้นแหละครับ เอาละครับคราวนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เครื่องมือที่ใช้นะครับฟองน้ำนะครับหรือใครจะใช้ผ้าก็ได้นะ แล้วแต่ถนัดนะครับ โกยไปเลยครับ นี่ครับแล้วก็วนอย่างนี้เลยฮะ นะครับ แล้วก็วน วนไปเลยครับ วนนะครับพอพอเราวนได้ที่แล้วนะครับคราวนี้นี่ครับเกรียงพลาสติก นะปาด ปื๊บ เห็นไหมครับ นะปาดปื๊ด นะครับ ปื๊บอ่า นะครับเรียบเนียนแล้วครับคราวนี้ นะครับ เห็นไหมครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ปล่อยให้มันแห้งนะฮะแล้วจะมาซ้ำอีกสักรอบหนึ่ง นะครับเพื่อเก็บรายละเอียด เอาละครับนะ ก็หวังว่าคงเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่รักงานช่างนะฮะเป็นงานช่างไม้นะครับ แล้วก็หรือท่านที่เพิ่งจะเริ่มหัดทำนะ สนุกดีครับงานช่างไม้นะครับ เราสามารถ DIY ในบ้านเราได้เรื่อยๆนะฮะทำไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งชั้นไอ้นั่นชั้นไอ้นู่น นะโต๊ะวางของโต๊ะกินข้าวอะไรก็ได้นะครับ นะค่อยๆทำไปนะครับก็สำหรับช่องนี้เนี่ยผมพยายามจะหาไอเดียมานะให้นะครับพวกงานเฟอร์นิเจอร์เล็กๆน้อยๆที่ไม่ยากเกินกำลังของเรานะครับ นะไม่ต้องอาศัยช่างมืออาชีพก็ได้ครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำส่วนอื่นก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วพอมันแห้งเนี่ยตอนมาขัดเก็บรายละเอียดผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับนี่ครับหลังจากทิ้งให้มันแห้งแล้วนะงานคิวคิวงานก็จะได้มาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเอากระดาษทรายเบอร์ศูนย์นะขัดไม้นะครับหรือบางท่านใช้ขัดเหล็กเบอร์สามร้อยประมาณนี้ครับ ลูบดูแล้วกัน อ่า มันจะขัดง่ายนะครับอันนี้เป็นดิน แต่ว่าขี้ฝุ่นจะเยอะหน่อยแค่นั้นนะฮะ เนื้อก็เนียนดีแล้วครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการใช้ พุตตี้นะครับนะซึ่งก็เป็นดินสอพองนะครับนะที่ช่างก็ชอบใช้กันนะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จักมันนะคุณสมบัติมันก็คือขัดง่ายนะครับนะแล้วก็เข้าเนื้อ ไม้เนื้อเสี้ยนตามตำหนิตามรูได้ดีนะครับถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มทำนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด ซับสไครบ์ ช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ